เราพามาชมเป็ดนะคะ เขาเห็นเราเขาก็หนีแล้วค่ะ เป็ดตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่นกนะคะ แต่เป็นเป็ดที่อาศัยอยู่ตรงสะพานนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ ค่อนข้างจะมาให้คนเข้าใกล้นะคะ นี่ค่ะ มีอยู่สี่ตัวค่ะวันนี้เป็ดสวยค่ะ เราเดินมาเขาก็หนีนะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะตรงนี้ คนนี้เราแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการเอาหินมาตั้ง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 นะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านข้างๆกันนะคะ ฝนหยุดตกแล้ว แดดออกก็สดชื่นมากนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ สดชื่นมากค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านราคาที่แพงๆเนาะ เป็นบ้านราคาที่แพงๆ แล้วก็เจ้าเป็ดน้ำก็พอเราเดินมาเขาก็หนีแล้ว เห็นไหมคะนั่น เดี๋ยวเราจะซูมเข้ามานิดนึง เขาก็ไม่ค่อยเข้าใกล้คนสักเท่าไหร่ เป็ดพวกนี้ มีอยู่สี่ตัวปกติเห็ดเป็ดจะมีหลายตัวนะคะ แต่วันนี้หาย คงย้ายถิ่นนะคะ คงย้ายถิ่นค่ะ แล้วนั่นก็เป็นบัสตู้นะคะ เป็นที่อบซาวน่านะคะ ที่อบซาวน่า ตอนนี้เขาก็เก็บกวาดโต๊ะต่างๆออกแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มหน้าหนาวเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือนะคะนี่ เรือยังไม่เข้าค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ